ฝนที่ตกลงมาหลายพื้นที่ในระยะนี้นะครับส่งผลให้ปริมาณน้ำ ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่มขึ้น ที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นวันนี้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นล่าสุดมีอยู่จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร จากความจุปกติสูงสุด สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดล้านสามแสน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และฝนที่ตกลงมาบริเวณพื้นที่เหนือเขื่อนอุบลรัตน์ไม่ว่าจะเป็นบริเวณจังหวัดเลยจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดหนองบัวลำพูหรือแม้แต่พื้นที่จังหวัดชัยภูมิต้นกำเนิดแม่น้ำชีรวมทั้งอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งอยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างเขตรอยต่อกับอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิและรอยต่อกับอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นส่งผลให้มีน้ำทยอยไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยมีน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์จำนวน ห้าสิบสี่ล้านสามแสนเจ็ดหมื่น ลูกบาศก์เมตร ขณะเดียวกันเขื่อนอุบลรัตน์ก็ได้ระบายน้ำออกลงสู่ลำน้ำพองผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร และมีการระบายน้ำผ่านท่อระบายน้ำปกติอีกจำนวน สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร รวมการระบายน้ำวันนี้จำนวน สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อให้มีความสมดุลสอดคล้องกันระหว่างปริมาณฝนตกและปริมาณน้ำไหลเข้า ส่วนปริมาณน้ำที่เขื่อนจุฬาภรณ์อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิวันนี้นะครับมีปริมาณน้ำอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ล้านห้าแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตรคิดเป็น สี่สิบห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีน้ำไหลเข้า หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น ลูกบาศก์เมตรไม่มีการระบายน้ำลงสู่ท้ายน้ำคือลำน้ำเชิญและเขื่อนห้วยกุ่มแต่อย่างใด และนี่คือสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นและที่เขื่อนจุฬาภรณ์อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิครับ